มหาราชผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยสู้รบกับใครแต่สามารถทำให้ทุกคนยกย่องสรรเสริญได้ทั่วโลกยอมแพ้ได้มีแค่คนเดียวคือ คิงภูมิพล
สงครามโลกครั้งที่สามที่กำลังจะมา ประเทศไทยจะรอดได้ ทุกคนต้องสมัครสมานสามัคคีกันไว้ รักษาสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ไว้ให้ดีๆ
สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้องนกสาวลาวเหนือนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องนกก็จะพาทุกท่านมาพูดเกี่ยวกับประเด็นเรื่องว้าแดงกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่างานนี้ว้าแดงมีหนาวนะคะ หลังรู้ความจริงจากปากของท่านปูตินนะคะ เกี่ยวกับการออกมาเตือนว้าแดงเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะ ว่าการรบของว้าแดงจะต้องพังพินาศนะคะ เพราะไทยมีพระคุณกับรัสเซียเป็นอย่างมาก มันเป็นความจริงและเบื้องหลังที่ว้าแดงยังไม่รู้นะคะ ซึ่งต่อกับประเด็นนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคลิปเสียงนี้กันก่อนนะคะ แล้วเราจึงมาส่องความคิดเห็นและมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันต่อนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าจะว่ากันไปแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่คิงของคนไทยนะ
ค่ะ
แต่ได้รับการยกย่องให้เป็นคิงของโลก
ค่ะ
นี่คือความปิติในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่ง
ใช่แล้วนะคะ
หลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสู่สวรรคาลัย สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ปีที่แล้วค่ะ
หลังจากที่สิ้นไปแล้วนะครับ มันก็เกิดบทพิสูจน์ว่าพระองค์คือคิงของโลก
จริงๆ
ผู้นำระดับโลกร่วมถวายอาลัยถึงพระองค์ด้วยถ้อยคำที่ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะได้ยิน
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างเช่นยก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 ตัวอย่างเช่นนะครับวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย
รัสเซีย
ก็ได้ร่วมถวายอาลัยในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยการกล่าวเทิดพระเกียรติพระองค์
ค่ะเป็นข้อความอาจจะไม่ยาวมากแต่ความหมายลึกซึ้งและก็กินใจทีเดียวใช่ค่ะ
ลึกจริงๆลึกจริงๆนั่นก็คือ
ค่ะ คำว่านะคะข้อความดังกล่าวนะคะมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยสู้รบกับใครแต่สามารถทำให้ทุกคนยกย่องสรรเสริญได้ทั่วโลกยอมแพ้ได้มีแค่คนเดียวคือคิงภูมิพล
ย้ำอีกครั้งนะครับวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียพูดถึงพระองค์ว่ามหาราชผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยสู้รบกับใครแต่สามารถทำให้ทุกคนยกย่องสรรเสริญได้ทั่วโลกยอมแพ้ได้มีคนเดียวคือ
คิงภูมิพล
คิดไม่ถึงนะ
ย้อนเรื่องราวเมื่อครั้งที่มีการสัมภาษณ์ของประธานาธิบดีปูตินว่ารัสเซียมีข้าวสาลีใช้ในประเทศ กระทั่งเหลือส่งออกไปขายได้ เนื่องจากบุญคุณของคิงภูมิพลในหลวงรัชกาลที่เก้าของปวงชาวไทยวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียได้กล่าวถึงบุญคุณที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงแนะนำศาสตร์พระราชาไปใช้กับประเทศรัสเซียจนสามารถยืนหยัดอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน โดยได้กล่าวว่า ผมชอบนิสัยคนไทยตรงที่มีจิตใจดี มีเมตตา เอื้อเฟื้อแม้กับคนที่ไม่ใช่ญาติ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ลักษณะอย่างนี้หาได้ยากในชาติตะวันตก ผมมีทัศนคติที่ดีต่อคนไทยมานานแล้วครับ ตั้งแต่ผมพบเพื่อนคนไทยคนนี้ หลังจากนั้นอีกไม่นาน ผมได้เป็นประธานาธิบดีรัสเซีย และมีโอกาสเข้าพบคิงภูมิพล ผมได้รับความเมตตาจากท่านมากมายหลายอย่าง ท่านให้คำแนะนำเรื่องการเกษตรกับผม เรื่องน้ำ เรื่องการส่งเสริมให้ประชาชน พึ่งพาตนเองในเรื่องอาหาร ทรงมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า ว่าผมจะต้องสู้กับพวกตะวันตกและเรื่องอาหารจะเป็นจุดอ่อนของประเทศรัสเซีย เพราะเราไม่เคยศึกษาพัฒนาเกษตรอย่างจริงจังเลย พอเรามีเงินเราก็สั่งเข้ามาอย่างเดียว คิงภูมิพลท่านบอกว่า ถ้าซื้อเขามากินอย่างเดียว ไม่เคยทำเอง ถ้าเขาไม่ขายให้เรา เราจะทำอย่างไร ประชาชนอดอยากก็โทษรัฐบาล และรัฐบาลก็จะอยู่ไม่ได้ รัฐบาลไม่ดีก็ช่างเถิดแต่ถ้ารัฐบาลที่ดีจะต้องถูกไล่ เพราะหาอาหารให้ประชาชนไม่ได้อย่างนั้นหรือ การแจกเงินให้ประชาชนได้เงินไปไม่ได้มากอะไร ไม่สามารถนำเงินนั้นไปเป็นเงินทุนทำมาหากินได้ แต่เอาไปใช้จ่ายสนุกสนานเดี๋ยวก็หมด รัสเซียมีที่ดินมากมาย ผมจึงริเริ่มแจกที่ดินแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลที่คนทั่วไปยังยึดติดว่าที่นั่นเป็นที่กันดารเคยเป็นคุก เพราะปลูกไม่ได้ เพราะอากาศหนาวจัด ดินแข็ง แต่คิงภูมิพลท่านยืนยันว่าทำได้ทุกแห่ง ไม่ว่าอากาศหนาวหรือร้อน ถ้าเราศึกษาอย่างจริงจัง วิเคราะห์ดิน แหล่งน้ำ พืชพันธุ์ที่ทนอากาศหนาวจัดได้ มีอะไรบ้าง หน้าร้อนอุณหภูมิเฉลี่ยเท่าไหร่ กินเวลากี่เดือน เราควรปลูกอะไรที่ให้ผลในภูมิอากาศแบบนั้น ผมเดินทางไปที่นั่นด้วยตนเอง พานักวิชาการเกษตรไปด้วย การเริ่มวิจัยลักษณะดิน หาแหล่งน้ำเตรียมไว้ มาลงตัวที่ข้าวสาลี ที่เราใช้เป็นอาหารหลัก ยุโรปก็ใช้ ผมเริ่มสนับสนุนปลูกข้าวสาลีเป็นบริเวณกว้าง เริ่มแรกเราทำให้พอกินในประเทศก่อน ลองดูครับ ตอนแรกก็พอบริโภคในแต่ละปีเท่านั้น รัฐบาลช่วยให้ทุนแก่เกษตรกร ไปเพาะปลูกพวกมันฝรั่ง ข้าวสาลี ข้าวโพดมากขึ้น จนกระทั่งปี สองพันสิบหก รัสเซียมีข้าวสาลีใช้ในประเทศ จนเหลือส่งออกไปขายได้ ปัจจุบันรัสเซียส่งออกข้าวสาลีได้มากที่สุดในโลก เป็นเพราะบุญคุณของคิงภูมิพลครับ ในมุมมองของสาธารณชน ปูตินมีภาพลักษณ์ที่เป็นชายชาตรี องอาจ และน่าเกรงขาม ภาพลักษณ์เหล่านี้ไม่ได้ปรากฏเฉพาะในรัสเซียเท่านั้น แต่เป็นที่โจษจันในระดับโลก แต่เหนือสิ่งอื่นใดกลับเคารพในหลวงรัชกาลที่เก้า และนำเอาศาสตร์พระราชาจนสามารถส่งออกข้าวสาลีจนติดอันดับหนึ่งของโลก หากย้อนกลับไปเรื่องราวของสถาบันกษัตริย์ทางรอดของประเทศไทยต่อภัยสงครามโลกครั้งที่สาม โดยเมื่อในสมัยรัชกาลที่ห้าที่ประเทศไทยถูกอังกฤษและฝรั่งเศสเข้ามาบุก โดยหวังว่าจะยึดประเทศไทยให้ตกเป็นอาณานิคม ในสมัยนั้นกองทัพของฝรั่งเศสและอังกฤษมีอำนาจสูงมาก แทบไม่มีใครต่อกรได้ รบชนะทุกที่ สามารถยึดประเทศเป็นอาณานิคมได้เยอะมาก กองทัพไทยไม่สามารถต้านทานการรุกรานฝรั่งเศสและอังกฤษได้อย่างแน่นอน เพราะศักยภาพทางการทหารต่างกันมาก สมัยนั้นล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า สมเด็จพระปิยมหาราชจึงได้เสด็จประพาสยุโรปเพื่อหาพันธมิตร และได้เสด็จไปยังประเทศรัสเซีย และได้พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองของรัสเซีย ซึ่งมีกองทัพที่เกรียงไกรพอๆกับอังกฤษและฝรั่งเศสเป็นพันธมิตรที่สำคัญ เมื่อเราได้ผูกมิตรกับรัสเซียแล้ว ประเทศอังกฤษและฝรั่งเศสก็มีความเกรงใจ แต่ถึงอย่างไรก็ดี เราก็ยังเสียดินแดนไปบางส่วนในยุคนี้ แต่ไม่ถึงขนาดยึดครองประเทศ ตกเป็นอาณานิคม นี่คือพลังของสถาบันกษัตริย์ในประเทศไทย นั่นก็คือ Super Connection ที่ไม่มีสิ่งใดมาทดแทนได้ เนื่องจากในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านทรงวางรากฐานไว้ดีมาก เกี่ยวกับเรื่องการเป็นมิตรกับทุกประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่เป็นมหาอำนาจทางการทหาร ไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย อังกฤษ จีน หรือกระทั่งอเมริกา สถาบันกษัตริย์เราก็พยายามผูกมิตรไว้เสมอ และในประเทศที่มีสถาบันกษัตริย์อยู่ ก็จะเป็นมิตรกับประเทศไทยแทบทุกประเทศในโลก ซึ่งเป็น Super Connection ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยรอดพ้นจากภัยสงครามโลกครั้งที่สามนี้ไปได้ โดยย้อนกลับมาที่โดยเฉพาะรัสเซีย ประธานาธิบดีปูตินได้ชื่นชมในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเป็นอย่างมาก ท่านให้สัมภาษณ์ว่าในหลวงภูมิพลของประเทศไทยเป็นมหาราช ซึ่งสามารถชนะโดยไม่ต้องรบ เพราะในหลวงของเราได้ไปให้คำแนะนำเรื่องการเกษตรแก่ประธานาธิบดีปูตินอย่างที่เราได้กล่าวไปในเบื้องต้น การที่มิตรที่ดีอย่างประเทศรัสเซียก็มีส่วนค้ำจุนให้ประเทศไทยอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ สถาบันกษัตริย์ของไทยเป็นผู้ปกป้องประเทศไทยจึงสามารถทำให้ประเทศไทยของเรายังคงอยู่มาถึงทุกวันนี้ ประชาชนชาวไทยก็ควรจะจงรักภักดี เทิดทูนสถาบันกษัตริย์ไว้ อย่าให้ใครมาทำร้ายหรือโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ สงครามโลกครั้งที่สามที่กำลังจะมา ประเทศไทยจะรอดได้ ทุกคนต้องสมัครสมานสามัคคีกันไว้ รักษาสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ไว้ให้ดีๆ แล้วจะรอดจากภัยสงครามครั้งนี้ไปได้
เราก็ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอบางตอนกันจบไปแล้วนะคะทุกท่านค่ะ ซึ่งก็ขอบอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะ พระมหากษัตริย์ไทยนะคะ ช่วยเหลือและสร้างสิ่งต่างๆ ให้กับประเทศไทยและประเทศอื่นที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าอยู่ไกลจากประเทศไทยเป็นอย่างมากนั่นเองนะคะทุกท่านคะ โดยเฉพาะรัสเซียนั่นเองนะคะทุกท่าน ซึ่งเราก็รู้เนาะว่าประเทศไทยไม่ได้ผูกพันธมิตรกับรัสเซียญี่ปุ่นหรือว่าประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าเกือบทุกประเทศในโลกเลยนะคะทุกท่านคะและต่อกับประเด็นนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยกันดูค่ะ ซึ่งท่านแรกนะคะก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้แบบนี้นะคะ พระมหากษัตริย์ไทยช่วยเหลือและสร้างสิ่งต่างๆให้กับประเทศอื่นที่อยู่ใกล้เคียงประเทศไทยและประเทศที่ห่างไกลจากประเทศไทยมากมายอันเนี้ยใครก็รู้ยกเว้นว้าแดงที่ไม่เคยรู้และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ มหาอำนาจที่เป็นมิตรกับประเทศไทยมีเกือบทั่วโลก ญี่ปุ่นก็เคยพูดเอาไว้เช่นกันว่าไทยและญี่ปุ่นเป็นเหมือนเลือดเนื้อเดียวกัน มีความผูกพันกันมาแต่ในอดีตใครมารังแกไทยนะคะ เหมือนรังแกญี่ปุ่นด้วยพวกเราจะไม่ยอมค่ะ และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะผมก็พอจะทราบว่าพวกอังกฤษฝรั่งเศสไม่กล้ามาเจาะแจกับประเทศเราเพราะในหลวงรัชกาลที่ห้าเป็นพันธมิตรกับรัสเซียครับรัสเซียเป็นพันธมิตรไทยจนพวกที่จะมายึดไทยไม่กล้ามาเจาะแจกับประเทศไทยเพราะกลัวรัสเซียนั่นเองค่ะ และความคิดเห็นทานถัดมาค่ะปูตินนับว่าเป็นคนดีมากรู้บุญคุณคนเขาเป็นมหาอำนาจเขาไม่สนใจที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยแนะนำช่วยเขาก็ได้แต่เขาไม่ทำการทำความดีไม่เคยหายไปจากใจคนดีเลยจริงๆความดีนี้คงทนยาวนานเราในหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่ในใจของพวกเรามาตลอดรักและระลึกถึงตลอดไป และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ คิดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์อยู่ในหัวใจพวกเราเสมอ และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ สุดยอดจริงๆ พ่อหลวงของเราไม่มีอะไรสู้มหาอำนาจตาได้ แต่เห็นผลช้าชนะแน่นอนนะคะ และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ นิทานที่ไทยไม่รบเพราะไม่อยากให้ไทยเป็นสนามรบภูมิภาคนี้ ยอมอดทนไว้ให้จีนอเมริกา ศาสนามารบที่อื่นแทนนะคะ และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ ความสัมพันธ์ไทยรัสเซียแนบแน่นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าของไทย รัชกาลที่เก้าแนะนำให้รัสเซียปลูกต้นข้าวสาลี เพราะเป็นพืชที่จะใช้ทั่วโลก จนรัสเซียเป็นประเทศที่ปลูกข้าวและสาลีมากที่สุดในโลก ภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย เรารักในหลวง และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ ฟังท่านปูตินพูดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วรู้สึกว่าขนลุกเลย คนต่างชาติรักและเคารพในหลวงของเราแผ่นดินของเรา มีแต่คนไทยบางคนกลับไม่รักและเคารพประเทศของเราเอง แต่ยังไงก็เถอะว้าแดง ยังไงก็ต้องพ่ายแพ้ไทยอยู่ดีและความคิดเห็นท่านสุดท้ายนะคะ แม้เกิดสงครามทั่วโลกไทยจะได้รับการยกเว้นเสมอ เพราะไทยคือแหล่งอาหาร ไทยคือหมอไทยคือที่อยู่อาศัยไทยคือพื้นที่ปลอดภัย คนไทยพร้อมช่วยเหลือทุกคนนะคะ และเนี่ยนะคะ ก็คือความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยนะคะ ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ต่อกับประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะคะ ทุกท่านค่ะ แล้วพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์นะคะ เพื่อแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันค่ะ และถ้าหากว่าน้องนกนำเสนออะไรผิดพลาดไป น้องนกก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย